ไปภูกระดึงอะครับผม
เก้าเก้าค่ะ
รอบแรกนี่ตีห้าใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อ๋อโอเค ลงอะไรนะผานกเขา
จ้ะ
นานไหมครับผม ชั่วโมงนึงได้ไหม ถึงปะ
สอง
อ๋อสองชั่วโมงเลยเหรอ โอ้ เพราะว่าผมเห็นใน Google แบบมันเขียนร้อยประมาณร้อยสามสิบโล ใช่ปะ
อันนั้นมันอันเดิมเพราะว่าทุกวันนี้เราทำความเร็วได้ที่เก้าสิบ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอเค
เพราะว่ารถต้องเข้าชุมแพด้วย
อ๋อโอเคครับผม
ถ้าใน Google อ่ะมันจะเป็นอันเก่า
ครับอ๋อ
ค่ะเราไม่อัปเดต
โอเค วันนี้มีคนไปบางอย่างครับเนี่ย
ไปเที่ยวตีห้าค่ะจะเยอะ
อ่ะเยอะเยอะเลยเหรอตีห้าเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
จะมีแต่ภูกระดึงล้วนๆเลย
<laughs>
สิบเจ็ดค่ะ
ขอนแก่นเมืองเลย โอเค อีกสิบนาที
I'm on my way. Yes, I'm on my way. Yeah, yeah, yeah. I'm on my way. Yeah, yeah, yeah. I'm on my way. Yeah. I'm on my way. Yeah. Yes, I'm on my way.
อ่า มาแล้ว ถึงเราก็ไปกันสามคน โอเค เรียบร้อยครับ มีสามคนครับ ครับ เราก็ลงสองแถวกันเป็นที่เรียบร้อย ไป
ติดต่อที่พักจ้ะ
ได้ครับ
คนคะ
คนเดียวครับ
คนเดียวก็สิบบาทซื้อแผนที่มาไหมคะแผ่นละสิบบาท
ไม่ครับผม